สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure ของผมครับ Mr.K วันนี้ครับกาชา S vs อาคาอินุครับได้มาแล้วครับ แต่ผมยังไม่เปิดนะ ผมขอไปเปิดกาชานี้ในตู้2นะครับ คือวันที่ 30 นะ 30 ค่อยมาเปิดกันนะครับ เพราะกาชาตู้1นะตัวละครหลังตู้นั้นมันมีเซงโงคุ แล้วก็ฟูจิโทระด้วย ผมไม่เสี่ยงเปิดแน่นอนนะครับ เพราะผมเชื่อว่าถ้าผมเปิดตู้หนึ่งเนี่ย ไอ้เจ้าเซงโงคุกับฟูจิโทระเนี่ย ซึ่งเป็นตัวละครดวงซวยของผมนั้น มันออกมาแน่ๆเลยครับ ผมไม่เปิด ซึ่งกาชาตู้หนึ่งนะตัวละครดีๆนะ ก็จะเป็นพวก S vs อาคาอินุ ไคโด vs Big Mom ซันจิคู่ลูฟี่ แล้วก็จะเป็นพวกคาตาคุริกลุ่มเจอมา66 นะครับแล้วก็ซุปเปอร์ไทของสีม่วง หนวดดำแล้วก็คาตาคุรินะครับตัวละครดีๆก็จะมีประมาณนี้เนาะ วันนี้ครับ วันนี้อีเวนต์ครับ อีเวนต์สงครามของหนวดขาวสู้กับทหารเรือครับได้มาแล้ว เราก็จะมาลงอีเวนต์นี้ให้ดูกันนะครับ ซึ่งอีเวนต์นะครับความยากก็มี 2 อย่างครับ คือง่าย 4 ดาว ยาก 8 ดาวครับ ด่านมันค่อนข้างจะโคตรง่ายมากๆนะครับ และด่านนี้ก็จะมี drop พวกสมุดอัพ skill ไม่ตายของตัวละครใหม่ๆ และก็จะมี drop ลูกแก้วครับ ลูกแก้วเอาไปปลด limit break ให้กับหนวดขาวร่างใหม่ครับ หนวดขาวร่างใหม่นั้นหาจากไหน หาจากการเก็บแต้มครับ นี่คืออีเวนต์เก็บแต้มนะครับ ลงไป drop item item นั้นก็จะเป็นแต้ม ซึ่งแต้มนั้นก็จะมีของรางวัลประมาณนี้ครับ ของรางวัลครับขั้นต่ำๆก็จะมีพวกหนวดขาวครับ หนวดขาวร่างพิเศษแจกนะครับ ก็ให้คุณลงเก็บแต้มเพื่อรับหนวดขาว และก็ลงด่านเพื่อจะฟาร์มลูกแก้วเอาไปปลด limit break ให้กับหนวดขาวนะครับ ก็จะมีพวกพงพวกเพชรสมุด พวกตรงพวกตั๋วเนาะรางวัลสูงสุดครับก็คือตั๋วสีแดงนะครับ ตั๋วสีแดงราคาแต้มอยู่ที่ 14,000 แต้มนะครับ ส่วนรางวัลสูงสุดจริงๆ ก็จะเป็น 15,000 แต้มครับ ได้สายไหม สีทองครับสายไหมสีทองนี้จะเพิ่มทั้งโจมตีเลือดและก็ RCV นะครับ 1 อันเพิ่ม 3 อย่างเนาะซึ่งเพิ่มอย่างละ 100 นะครับ รางวัลก็ 15,000 แต้มนะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้เวลาของอีเวนต์นั้นมันอยู่ค่อนข้างจะนานนะครับ อยู่ตั้ง 15 วันเนี่ย ค่อยๆเล่นครับ ค่อยๆเล่น ค่อยๆฟาร์มกันไปนะครับ มันไม่เหมือนอีเวนต์ก่อนหน้านี้ อีเวนต์ก่อนหน้านี้มันมาแค่ 3 วันไง คนก็เลยโอ้โหฟาร์มกันตาลีตาเหลือกครับ แต่อีเวนต์นี้อยู่ตั้ง 15 วัน ค่อยๆฟาร์ม ค่อยๆเล่นกันไปนะครับ ส่วนทีมครับในการผ่านด่านอีเวนต์ 8 ดาวของผมครับ ผมใช้ทีมนะครับ ทีมของกัปตันซาโบครับในร่างของลูซี่นะครับ 6 ดาวบวกสีฟ้าครับ ลูกเรือครับก็จะมีแฟรงกี้ครับแฟรงกี้6ดาวบวกสีฟ้าครับ ซึ่งแฟรงกี้นั้นคุณจะเอาตัวละครอะไรมาแทนก็ได้ครับ ผมใส่แฟรงกี้มาเพราะจะเพิ่มคะแนนของ drop เฉยๆนะครับผมไม่ได้กด skill มาตายของแฟรงกี้นะใส่มาเพื่อจะเพิ่มคะแนนเฉยๆนะครับ แล้วก็จะมีหนวดขาวหนวดขาวร่างพิเศษนะครับก็ได้จากการเก็บแต้มนะครับของด่านอีเวนต์นะ หนวดขาว ผมยังไม่ได้อัพนะครับคือได้มาปุ๊บก็อัดคลิปเลยนะ แล้วก็สำคัญครับก็คืออุซบนะครับ ด่านนี้นั้นอุซบเอามาเพื่อล้าง buff เกราะสีฟ้าเกราะพลังผ่าครึ่ง5 turn ครับ สามารถเอาอะไรมาแทนได้บ้างล่ะ มาดูกันครับ เกราะฟ้าแล้วก็เกราะ ลืมไปเพื่อนของทีมนี้ผมใช้ S ในร่างของ S vs อาคาอินุนะครับใช้ S นะ ล้างเกราะสีฟ้าและเกราะผ่าครึ่งนะครับ สายปืนสายธงก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็ใช้เป็นบอนนี่ครับบอนนี่ก็ได้บอนนี่ตัวฟรีนะครับคุณสามารถไปฟาร์มมาได้ครับบอนนี่ตัวฟรี แทนกันได้หรือไม่ก็เป็นเจ้าทะเลครับก็แทนกันได้เหมือนกันนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าหากคุณไม่มีอุซบแนะนำครับว่าไปฟาร์มบอนนี่มาใช้งานก็ได้ หรือจะเป็นตัวละครตัวนี้ก็ได้ครับไอ้เจ้าบ๊อบบินเนาะก็แทนกันได้นะครับ ตัวแทนอุซบก็มีประมาณนี้ครับ ต่อไปก็คือบากี้ครับบากี้นั้นผมใส่มาเพื่อล้าง buff ช็อต ปิดกั้น skill ไม่ตายนะครับช็อตปิดไม่ตายนะ ตัวละครอะไรล่ะสามารถแทนบากี้ได้ บากี้ ล้าง buff ช็อตปิดกั้นไม่ตาย ช็อตปิดไม่ตายครับตัวละครก็มีประมาณนี้ครับ แทนบากี้ได้ก็จะเป็นชิราโฮชิครับก็แทนได้อยู่หรือไม่ก็เป็นชอปเปอร์ครับชอปเปอร์6ดาวก็แทนได้เหมือนกันนะครับ หรือจะเป็นพวกเคมี่พวกฟิชิฟอนนะครับก็แทนกันได้นะครับตัวละครแทนได้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ทีมนี้นั้นจุดสำคัญก็คือตัวละครที่สามารถล้าง buff เกราะฟ้าและเกราะผ่าครึ่งและก็ล้าง buff ช็อตล้าง buff ปิดกั้นไม่ตายได้นะครับแค่คุณหามาได้ด่านนี้ก็จะง่ายยิ่งขึ้นนะครับหรือถ้าคุณครับเปิดกาชาและคุณได้ลูฟี่ร่างใหม่ครับก็เอาลูฟี่ร่างใหม่นั้นมาแทนบากี้นะครับ แล้วก็เอาคุซันครับมาแทนไอ้เจ้าอุซบนะครับสองตัวนี้สามารถแทนกันได้นะครับและมันแทนได้ดีกว่าด้วยเพราะ2ตัวนี้ครับมันจะคูณคะแนนของด่านนี้ด้วยนะครับถ้าหากเปิดได้ก็เอามาใส่แทนเนาะทีมก็มีประมาณนี้ครับ มาลุยกันเลยครับซึ่งทีมนี้นั้นปัญหาก็คือจะต้องดอง turn นะครับ อุซบกับบากี้นั้นมันไม่ใช่ตัวละครที่ได้รับ buff จากด่านนี้ทำให้เวลาของไม้ตายมันไม่ไหวนะครับคุณต้องดอง turn จนกว่าจะกดไม้ตายได้นะครับศัตรูกลุ่ม 1 2 สามารถดอง turn กันได้นะครับของจริงคือ 3 4 5 นะ กลุ่ม3ครับก็จะเจอกับการเพิ่ม turn ของเวลาไม่ตายทั้งหมดเพิ่มเติมขึ้นไป2 turn ถ้าหากมีกัปตันครับเป็น SVS นั้นก็สามารถกันการเพิ่ม turn ได้ก็ตีผ่านๆกันไปได้เลยนะครับ4ครับเจอกับคุสสันนะครับก็จะทำการเปลี่ยนแก้วทั้งหมดเป็นแก้วที่แพ้ทางสีปิดไม่ตายช็อต4 turn นะครับก็กดไม่ตายตามผมแล้วก็ตีไปได้เลยเนาะส่วนบอสใหญ่ก็เหมือนกันครับบอสใหญ่ก็ล้าง buff แล้วก็ตีจบๆกันไปนะครับ การลงเล่นครับการจัดทีมก็มีประมาณนี้นะครับ ก็เป็นด่านที่ค่อนข้างจะง่ายมากๆนะครับโคตรง่ายเลยก็แนะนำว่าหาเพื่อนเป็น S ในร่างของ S vs อาคาอินุมานะครับก็จะผ่านด่านได้ง่ายยิ่งขึ้นนะหรือคุณจะมี S 2 ตัวเลยก็ได้นะครับก็จะผ่านด่านได้ง่ายมากๆเลยแล้วก็จะคูณคะแนนเยอะด้วยเนาะ ก็ตัวละครใหม่ๆ5ดาวนั้นก็ถ้าได้มาใส่ไปด้วยก็ดีนะครับมันช่วยได้เยอะมากๆเลยด่านง่ายมากๆครับยังไงก็สู้ๆครับเก็บคะแนนเก็บลูกแก้วให้ครบกันนะครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับที่เก็บนะสวัสดีครับ